อ่ะถ่าย พี่ เราไปถอดแบตรถลูกค้าครับผม อยู่ ตลาดโรงสีบางสมัครนะครับผมอยู่ที่อำเภอบางปะกงนี่แหละอยู่ใกล้ๆกันนะครับผมห่างกันสักประมาณ3 กิโลนะครับผม คือลูกค้าโทรมานะครับผมบอกว่าแบตรถสตาร์ทไม่ติด Sandto ก็ได้ไปตรวจสอบนะครับผมไปเช็คดูแล้ว พบว่าแบตหมดจริงๆนะครับผม ก็เลย ถอดมานะครับผมมาชาร์จที่อู่ครับผมก็เดี๋ยวเราจะถอดเราจะชาร์จ ด้วย ตู้ชาร์จซูโม่ของเรานะครับผม แล้วก็จะชาร์จสักประมาณ 2-3 ชั่วโมงครับผม คาดว่าจะชาร์จ สักประมาณ2 ชั่วโมงนะครับผมแต่ถ้า ลูกค้ายังไม่โทรมาตามก็จะชาร์จสักประมาณ3 ชั่วโมงนะครับผมก็คืออยากให้มีไฟ เยอะๆหน่อยครับผม เราเตรียมตัวกันส่องไฟ 11 ครึ่ง คือลูกค้าพ่วงแบตแล้วนะครับผม พ่วงแบตแล้วก็ไม่ติด ลูกค้าพ่วงแบตแล้วก็ไม่ติดจึง โทรเรียก Sandto ไป ส่อง ไฟให้หน่อย ส่องไฟที่แบตเตอรี่ ลบบวกโอเคตรง เสียบปลั๊ก 12 โวลต์นะครับผมจะสลับกัน ชาร์จปกติ ชาร์จเร่งด่วน2 ลูกนะครับผม เริ่ม โอเค ชาร์จเข้าประมาณ3 แอมป์นะครับผม แล้วก็ จับเวลา โอเคครับผมเดี๋ยว รอสักประมาณ2 ชั่วโมงก่อนนะครับผม หลังจากที่เราจับเวลาชาร์จกันนะครับผม2 ชั่วโมงแล้วมา เราจะวัดไฟว่า ได้ไฟเท่าไหร่นะครับผม ดูจาก หม้อชาร์จก็ เกือบเต็มนะครับผม ได้ 12.94 โวลต์นะครับผม เดี๋ยวเรามาวิเคราะห์กันนะครับ ฮะ 10% 165 CCA 18 โอห์มนะครับผมก็คือการชาร์จดีแต่ว่าเก็บไฟ ไม่ค่อยอยู่ แบตลูกนี้3 ปีนะครับผมติดรถ ส่องแบตเตอรี่ แบตลูกนี้ติดรถมาป้ายแดงครับผม3 ปีแล้ว ก็น่าจะถึงอายุ ได้เปลี่ยนแล้วครับผม ก็ การเก็บไฟเหลือ 10% ครับผมค่า CCA ก็น้อยนะครับ โอเคแต่ว่าก็ยัง ใช้งานได้อยู่ครับผม อาจจะได้ไม่นานนะครับผม ไปตอนนี้2 ทุ่มแล้วนะครับผม ตอนนี้2 ทุ่มแล้วเมื่อกี้ลูกค้าโทรมาตามแล้ว ลูกค้าเดินช้อปปิ้งที่ตลาดนัดนะครับผม ก็บอกให้ลูกค้าช้อปปิ้งรอต่ออีก โอเค
ถ้าเพียงดูหรือเปล่า
ไม่ติด